สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับผมเข้าสู่โลกของ elf นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะเอาตัวนี้นะครับผมมาทำคลิปนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่โหดที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ครับผมต้องบอกเลยว่าโหดที่สุดแล้วนะครับผมคือถ้าไม่ติดหนึ่งในเซิร์ฟเวอร์ก็ต้องหนึ่งในสามอ่ะผมบอกเลยว่ามันโหดมาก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 ๆเลย อาจจะมองแค่แบบเฮ้ยภายนอกอ่ะทำไมมันถึงโหดหรอมันโหดเพราะอะไรหรอนะครับผมไปดู status กันเลยครับ อืม hit หกพันเก้านะครับผม สเปรย์เจ็ดพันสาม hit diff สามพันสามร้อย สเปรย์ diff สี่พันหก เลือด สามหมื่นเจ็ดพัน เอช พี หนึ่งหมื่นสามพัน ดู critical ครับ critical หนึ่งร้อยหนึ่ง คือคริทุกดอกครับ คริทุกดอกครับ อัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วครับ แล้วก็ cri damage อีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าติดคริจะคูณเพิ่มอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน เจ็ดพันสามร้อย โอ้ my god นะครับผมทำไมมันสุดจัดขนาดนี้มันสุดมากๆเลยนะ ต้องบอกว่าตัวเนี้ยนะครับตั้งแต่ทำคลิปช่องผมมาเนี่ยน่าจะสุดมากๆในเรื่องฮิตกับสเปนนี่คือที่สุดของช่องเราแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้น่าจะเป็นที่สุดของเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้แล้วครับผมเพราะว่าไม่ใช่แค่ hit สเปรย์แรงปกติฮิตสเปรย์แรงเนี่ยคริจะน้อยแต่ดูนี่ครับฮิตสเปรย์แรงคริโคตรเยอะนะครับผมโอเคครับหลายๆคนอาจจะสงสัยแล้วว่าใส่ของอะไรวะทำไมมันได้ถึงขนาดนี้นะครับผมเดี๋ยวก็นี่เลยนะครับผมก็จะเป็นอ่า ultimate กัชชาแมนสามส่วนนะครับผมก็จะมีตอนนี้มีหน้าผมแล้วก็ก็จะเป็นอ่า ultimate วอร์เดสไซอีกสามส่วนนะครับผมก็ดูแต่ละชิ้นก็คือติดเลือดหมดนะครับผมนี่ฮะกัชชาแมนกับเดสไซสามตัวหลังเป็น magic top นะครับผมดูด้วยอเก้าสิบเลยด้วย top และอเก้าสิบนะครับผมอันนี้ก็อาจจะไม่ได้ top มากขนาดที่แบบอุ้ยฮิตสเปรย์หมดนะครับแต่ว่าดูตัดรวมครับผมแม่งสุดมากๆตัวเนี้ยนะครับของในตัวทั้งหมดรวมลูกแก้วบวกยี่สิบบวกอะไรด้วยเนี่ยผมคิดว่าราคาเนี่ยครึ่งแสนได้เลยประมาณ ห้าหมื่น แน่นอนครับผมเพราะว่าดูของแคสครับผมรอยัลอร้อยบวกนะครับผมก็จะมีอเก้าสิบหกบนบ้างแต่เก้าสิบหกก็คือร้อยนั่นแหละนะแล้วก็ดูลูกแก้วครับลูกแก้วบวกยี่สิบอย่างเงี้ยนะครับลูกแก้วบวกยี่สิบนะครับผมโอ้โหคือมันสุดเกินไปแล้วนะครับผมส่วนโล่ก็อเก้าสิบแล้วก็ลูกแก้วบวกสิบเจ็ดนะครับผมแล้วก็จะมีถุงมือทานอสกับอ่าประดับทานอสผมเรียกว่าทานอสรวมไปเลยแล้วกันเพราะว่าเขาเรียกกันว่าถุงมือทานอสแล้วก็ประดับทานอสนะครับสำหรับอาเซิร์ฟนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าแม่งสุดมากๆนะครับส่วน skill ก็บวกสิบครับแน่นอนครับตัวสุดขนาดนี้ skill ก็ต้องสุดตามนะผมก็มีบวกสิบด้วยแต่ว่าบางท่าคือเขาไม่ได้ใช้ก็ใช้บวกเจ็ดบวกแปดก็พอแล้วนะครับผมแล้วดูครับ มือหมีครับผมที่ผมจะคุยคือมือหมีครับมีสองชิ้นในเซิร์ฟเวอร์ครับตกชิ้นละ สามพัน ครับประมาณ สามพัน ได้เลยนะ สามสี่พัน ได้เลยนะครับผมก็แพงมากๆครับแล้วก็มีออร่าอีกโอ้โหคือแต่ละอย่างแม่งสุดมากมากมากเลยนะครับผมก็ตามที่พูดเลยครับผมว่าตัวนี้มันสุดจริงๆเดี๋ยวเราไปทำคลิปไป พี วี พี ให้ดูกันสักสามรอบแล้วก็จะอาลองไป อีเสาให้ดูด้วยนะครับว่า อีเสาจะแรงแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันท้ายคลิปครับว่าจะมีทั้งดาบ Excalibur แล้วก็โล่นะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะ อีเสาให้ดูกันหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีสักคลิปนึงที่เราจะทำดาบ Excalibur นะครับผมแล้วก็ อ่ะเดี๋ยวรอชมกันคลิปต่อไปนะแต่คลิปนี้เราจะไป พี วี พี กันเลยครับผมพูดมาเยอะแล้วนะครับโอเคนะครับผมสำหรับตาแรกได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับห้องนี้ก็หนักๆนะครับหนักเลยแหละเดี๋ยวเพราะมันมีหลายคนที่หนัก เอาว่ะอยู่กับมิหมอยเอ้ยเหมียวขอโทษ
ไม่เหมือน
เออจัดจัดปัดจะเฮ้ย
แหม
บอกเลยว่าตีอย่างเดียวครับผมไม่สนครับจะให้มานาใครก็ไม่สนครับผมเยอะครับอ้าวมาเอามานาอ้าวอ้าวไม่อยากได้มานาเหรอ
แหม
โถอ้าวไม่อยากได้มานาวะเราถึกนะเนี่ยทำเป็นเล่น
ผมก็ให้แดงแดง
เราไม่ได้บางนะครับเราเราเราไม่ได้บางเนี่ยเราแรงแล้วเราไม่ได้บางนะเนี่ย มาดิครับคีทุกดอกครับบอกเลยดูได้เลยครับหน้าจอสั่นทุกดอกครับเพราะว่าคีมันร้อยกว่าครับ
พี่อ้าวมาเร็วพี่อ้าวพี่อ้าวมานะ พี่อ้าว พร้อมยังพร้อมยังทุกคนพร้อมยัง
มามาดิครับ
พร้อมยังพร้อมตายยังผมเนี่ยพร้อมตายยัง
เอาดิเอาดิ
สวัสดีกันด้วยนะครับ
มาดิครับ
อยู่กับผมคิวก็คิวนะครับ
บอกเลยสกอร์กูมันต้องสุดอะตาเนี้ยแรงเกินไม่มีมานาก็คือก็แบบก็สามารถทำอะไรได้อะครับปกติไม่มีมานาเนี่ยมันจะทำอะไรไม่ค่อยได้นะแต่ตอนเนี้ยได้หมดครับ
จุดอะไรอะจุดไหนอะ นั่นเหรอ
ผมแจกจ่ายมานาชัวร์ชัวร์ครับ ตีแรงมากครับหกพันเก้าครับ
ได้
อุ้ยอ้าวบิน
ตาย
โดนอีตายนะน่าจะตายนะผมว่าถ้ากี้เอ้าไม่ตายด้วยอุ้ยถึกถึกอีก
ได้หนึ่งตัว ได้หนึ่งตัว
สวย
สวย
สวยเอาอีกู
แหมนึกว่าเป็นซิสเทมมา ทำไมเขาเอาผมคนเดียวเลยพี่
ยกซ้อนว่ะ
โอ้โห
โอ้โหนัดนัดไม่ตายไปวะลุกขึ้นมาใหม่นะ โหติดกูอีก
ไม่รู้เขาอีไม่ตายไง เฮ้ยเอาอย่าพึ่งดีรีบหรอ รีบหรอรีบกันหรอแค่นั้นแหละถามแค่นั้นแหละโดโดโด
เฮ้ยวิหกอีตายอะโหล
อุ้ย
แม่นจังเลยโอเคตั้งใจเล่นละ
โอ้ยราชาว่าว
โอเคพี่
มาดิครับก็มาดิครับมันไม่ได้เรียกว่าว่าวนะถ้าเอากดคิวอะ
ระวังดับยกระวังดับยกดับยกอย่ามามึงจะเข้ามาทำไมเพื่อน เพื่อนมันเข้ามา
โอเคยังมีสิทธิ์รอดอยู่นั่นไง โอ้โหยังจะโดนยังจะโดน เรียบร้อยอ้าวลัดเพื่อนโอ้โหอ้าวลัดเพื่อนโอ้ มาดิครับ
เอ้ย
มาดิครับมาดิครับ
จะมาล้าซะหน่อย
เขาเรียกว่าสมองคิดช้าไงนัด
ผมจะมาล้าไง ก็จะมาล้านะครับ
มาดิอีแข่งกันเปล่าใครแรงกว่ากัน
สวยผมทีมกับเพื่อนพี่เรียบร้อยหนึ่งตัว
มาดิครับอ้าว ค่อยๆรันสกอร์นะครับตอนนี้นะครับมาแล้วกูมาแล้วกูต้องเกิดวันนี้กูต้องเกิดวันนี้
นี่ไง อ้าวพี่เกิดปีไหนพี่เกิดปีอะไร
อะไรของมึงเนี่ย
เกิดวันนี้พี่พี่เกิดวันนี้เหรอ
อะไรครับเนี่ย กูต้องเกิดวันนี้กูต้องเกิดวันนี้
อ้าวพี่เกิดวันนี้เหรอ
เอาโหวีหกมา เต็มเต็ม
สวยหนึ่งปีตายครับ บูม ได้อยู่วิ่งออกมาครับ ปั๊ม
มาดิครับ
โอ้ พี่แย่งคิวผม
ดูดหมดเลยครับทุกตัวเมื่อกี้นี้สามตัวเน้นๆบอกเลยดอกนี้เพื่อเธอ
ผมว่าสี่ตัวเมื่อกี้
สวย
พี่ภูมิเอาตัวเดียวยังเอาเลย อ๋อเขาอีมาตาย
นัดช่วยด้วยนัดช่วยด้วยโอ้ยดันออกอ้าวดันออก
ช่วยอะไรล่ะ เฮ้ยเขาอีผมไม่ตาย
<laughs> มาดิ มาดิมาดิหลบหลาหลบหลาหลบหลา
ช่วยด้วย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  พี่พี่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอ่ะ กะว่าจะบอกอย่าพึ่งเอาตายเดี๋ยวจะวิ่งไป
ไม่ทันแล้ว
ใส่ก้อนเมฆ
มาดิครับ
เฮ้ย
มาดิครับบอกเลยว่าว่าวทีแรกไม่เป็นไรเขาเรียกว่าลองเชิง ช่วยด้วยโอ้โหตายว่ะแต่ว่าเราใช้ดูดคุ้มมากนะครับสกอร์เราตอนนี้สิบแปดตายเจ็ดนะครับ
ทำไม สกอร์เราดีกันจังวะพี่ ทำไมสกอร์เราดีกัน
ก็ตายเยอะอยู่นะผมว่าตายเยอะอยู่ หลบครับเป็นการหลบ อี ไปในตัวครับโอ้ มันแค้นมันแค้นทุกคนมันแค้น มันแค้นมันแค้นไม่คือแบบ อี ไม่มีไม่ตายอ่ะบอกเลยถ้าโดนคือตายอ่ะไม่มีเลยนะคำว่าไม่ตายอ่ะหาคำว่าไม่ตายไม่ได้เลยนะครับเวลา อี โดนครับคือตายทุกตัวครับตายทุกตัวนะครับไม่มีใครไม่ตายเลยต่อให้กัน อี แบบเยอะนะเดี๋ยวก็ไม่ตายครับเฮ้ยแต่ก็ตายครับอะไรไม่ตายนะ
สรุปตายหรือไม่ตาย
ตายทุกตัวเลยนะตายแบบตายจริงๆอ่ะคือมันแรงมากอ่ะ
โยกอี หลบทัน
มาดิครับอีกสามตัวครับผมโอ้โหโลกกูนี่มันสุดจริงๆโลกกูนี่มันสุดจริงๆของแท้
โยกอีหลบทัน
อืมวางไว้หน้าห้องเลย
ของแท้ต้องมีตาออยด้วยนะครับ
นะครับมีคนเอาข้าวมาให้นะครับ
โลกของแท้ต้องมีตาออยด้วยนะครับ
มาดิ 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 โถหลบยังไงอะหลบยังไงหลบยังไงจังหวะนี้หลบยังไง แล้วกูเนี่ยหลบพี่หกยังไง
เนี่ย
มาดิครับอีกสามตัวครับเบาๆครับ โอ้ยสกอร์กูสามสิบอะ
เอออีว่าว ก็มาเลยก็มา
ตูมโอ้โหความฉลาดผมอีก สุดยอดว่ะ
ความฉลาดอีกเป็นเลิศ
สกอร์มันสุดยอดจริงสกอร์กูมันสุดจริงๆ
ความฉลาดอีกเป็นเลิศ เป็นเลิศ เป็นเลิศเป็นที่หนึ่ง
เขาเรียกว่า สมองผมนี่มันสุดจริง
สุดอะไร สุดอะไร
เอ อขอบคุณอีกูอีกแล้ว
สุดอะไร สุดอะไรโอ้ไม่ตายงง
เอาบ้างดิครับโอ้โหเข้าตัวเอง เข้าตัวเองเต็มๆสกอร์สามสิบสามตายสิบเอ็ดสภาพ โอ้ยสกอร์มึงดูสกอร์กู มันสุดขนาดไหนครับเนี่ยของมันสุดแล้วอ่ะคือเล่นให้มันสุดด้วยนี่แบบ ขยี้ขยี้
มันสุด สุดในรุ่นสุดในรุ่น
ดูสกอร์ลองดิสิบสองดูสกอร์ลองดิ สามสิบสามอ่ะโอ้โห kill สามสิบบวกครับมันหาได้ยากมากเลยนะการ kill สามสิบบวกเนี่ยนะฮะโอเคครับเดี๋ยวรอชมกันตาต่อไปครับสำหรับตัวที่มันสุดจัดประหลัดบอกตัวนี้ว่าเราจะเล่นได้โหดแบบเดิมอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวไปรอลุ้นกัน
ไปตีมันไม่ต้องให้มานามัน
โอเคครับผมรอชมกันตาต่อไปครับ
ผมไม่ได้ตีเลยผมโดนล็อกอย่างเดียวเลยพี่
โอ้โหพี่อยากจะเจอจริงๆไอ้พวกล็อกๆเนี่ย คือมีมานาบางทีอะไปอีพวกอีถึกๆเนี่ย
อุ้ย
ไม่จำเป็นต้องตีให้มันตาย
ดาบยก ดาบยกมีมานานแล้วครับตอนนี้เล่นไม่ได้แล้วนะตอนนี้ต้องต้องถอยก่อนครับ
อ๋อดูตัวหน่อยถ้าทองอีอ่ะ
เรามีประสบการณ์เยอะนะเรื่องกับดาบยกนี่ผมโดนมาเยอะ
คือต้องเห็นดาบยกอะคือแบบ
ที่
ล็อกเลยอะมีมานาคือ
โอ้
E ผมเลยอะ
พี่เจอแล้ว คือ
นัด
เชิงหน่อยถ้าเจอดาบยกช่วงนั้น
นัดอย่าลืมว่านัดใช้ชื่อตัวอะไรอยู่ตอนเนี้ย
เชิงหน่อยพี่บอกแล้วว่าไปอะคือ
เอาหน่อยเอาหน่อยโอเค
บอกแล้วนะ
โหเพื่อนเราเล่นได้นะตานี้เราน่าจะวินได้อยู่ครับ โอเคค่อยๆเล่นครับผมจะพยายามทำสกอร์ให้มากที่สุดนะตานี้ ต้องคิวหลบครับไม่คิวหลบไม่ได้ครับโดนอีภูมิกูเอ้ยติดเมจิกครับไม่งั้นภูมิได้สกอร์ผมไปแล้ว ผมไม่รอดนะครับโดนอีมันไม่ได้กันอีเยอะขนาดนั้นนะตัวผม ไม่ใช่ตัวผมดิตัวคุณเคสนะครับต้องขอขอบคุณคุณเคสมากๆเลยนะคลิปนี้ก็คุณเคสเป็นคนให้ ไอ ดี มาเล่นนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็ลืมบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะว่าเป็น ไอ ดี ใครเป็น ไอ ดี คุณเคสนะครับ บอกไว้ก่อนเลยบอกตาที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยตาที่สองตาที่สามแล้ว ตาที่สองเออก็เป็น ไอ ดี คุณเคสเพิ่งมาพูดโอ้เอ้ย ไม่ได้ครับจะวนเขากลับครับถ้าไม่วนกลับคือเราจะตีเขาติดนะครับ เราสเปรย์เจ็ดพันนะครับสเปรย์เจ็ดพันมันเลยคิวอัดกำแพงแรงมาก เรียบร้อยครับได้อีกสกอร์หนึ่งครับ โหโอ้โหมันหักภูมิสามทีแล้วมันตายเองว่ะ <laughs> หักภูมิสามทีครับเมื่อกี้นี้ทีมเราครับแล้วทีมเราก็ตายเองนะครับ ต้องตื่นมาเก็บ item ครับ
มีถังเดียวเนี่ยมีอยู่ถังหนึ่ง
ต้องยอมครับต้องยอมตื่นเก็บ item ครับ โอ้โหโดน เรียบร้อยครับเขายกผมว่ะดีแล้วครับเขายกตัวทำสกอร์ก็ทำถูกแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่ยกตัวทำสกอร์เนี่ยสกอร์เราจะ run มากกว่านี้ครับ สวย ภูมิมันยังจะรอดไหมล่ะโอ้โหถ้าภูมิมึงรอดมึงสุดเกินอ่ะ
ถ้ารอดก็เกินเกินไปถ้ารอดอ่ะ
เขารู้อ่ะ โอเคมีสิทธิ์ไม่ตายครับใช่ครับเราไม่ได้ไม่ถึกนะเราถึกอยู่นะ โอเคตายแล้วครับ ตอนนี้เขาเริ่มรู้ครับว่าใครเป็นตัวทำสกอร์นะครับเขาเริ่มไล่ E ผมละ โหเมงทอง E วะเมื่อกี้นี้ไม่ได้ครับ โอเคผมรู้ครับจังหวะนี้ผมคิวทัน เฮ้โดนอีกแล้วครับ สวยแต่เราไม่ตายครับเลือดเราเหลือร้อยยี่สิบแปด โอ้เหลือได้สุดมากเลือดกู เออ โอเคครับเราอีเขาไม่ได้เดี๋ยวเราตีต่อได้มีตัวข้างหลังมานะครับภูมิเมื่อกี้ภูมิโดนอีนะครับ ยกปะเนี่ย โอ้โหว่าแล้วผมสาเดินชิดกำแพงมีสิทธิ์ไม่ตายครับถ้าไม่คิเรียบร้อย critical ขึ้นครับแตกตายโค้ง เหลืออะไรครับ critical ขึ้น โหดับยกมีดูดผมว่าเขาดูดผม โหเหลือไว้ทำไมอ่ะเลือดอ่ะ ขอเหอะเลือดเหลือเก้าสิบหกโหเลขสวยซะด้วยนะเก้าหก
<laughs>
อีกูแล้วอีกูแล้วเป็นตัวเลือกที่ดีครับ สวยเพื่อนช่วยหน่อยได้ไหมไม่ได้ โหไม่ได้ว่ะตัวนี้ สวย เพื่อนมาอีซ้อนครับ ได้อยู่ โหยเมจิกอีซ้อนตายปะเนี่ยตายว่ะติดขี้ โอเคครับได้อีกสองตัวครับว่าต่อเวลาพอดีไม่งั้นผมว่าวไปแล้วครับ
โค้ดแจก โค้ดแจก อะไรอะไร
มีดูดว่ะ โอเคเขาดูดเราถูกแล้วเขาทำถูกครับแต่เพื่อนเรามี reflex ครับผมเพื่อนเรามี reflex ครับทำให้เพื่อนได้สกอร์นะครับผมช็อตเมื่อกี้นี้ ดีนะผมบอกเลยว่ามันดีนะ โอ้โหไม่พ้นโดนว่ะแต่สิบเก้าตายสิบเอ็ดครับเราก็อยู่ที่หนึ่งนะเราอยู่ที่หนึ่งนะครับแต่ว่าห้องนี้มันเป็นห้องที่แบบ ค่อนข้างหนักเลยแหละต้องบอกว่ามันเป็นห้องที่ค่อนข้างหนักเลยนะมันไม่ใช่ว่าแบบเป็นห้องที่แบบเฮ้ยไม่หนักนะเว้ยแต่แต่ละคนเขาโหดมากเลยนะครับดูได้เลยนะครับทีมนู้นเป็นคนที่แบบโหค่อนข้างมีฝีมือเลยครับแต่ละคนนะครับดูจากสังเกตการที่เราตีเขาแล้วเขาหลบเราได้เกือบทุกดอกเลยครับแต่ว่าเราชนะได้อยู่แล้วก็เป็นที่หนึ่งอยู่ก็ยังโอเคครับยังโอเคอยู่ครับโอเคครับเดี๋ยวรอชมกันตาต่อไปนะครับผมดูซิว่าเราจะเล่นดีแบบนี้อยู่หรือเปล่านะครับตาต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นตาสุดท้ายแล้วนะรอบที่สามแล้วเราจะไปอีเสาให้ดูแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอลุ้นกันครับ โอเคครับ ตานี้จะเป็นตาสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวรอดูกันว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับสำหรับตานี้นะ โอ้โห
ความตึง
สองสกอร์ครับ เราให้มานาโอเวอร์เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะดันตัวเขาไปเก็บกล่องอีกกู นั่น อะไรครับเนี่ย โดนคอมโบเหรอ โอเคมีเพื่อนช่วย คีทุกดอกครับแม่งคีทุกดอกจริงๆเว้ย ขี้โกงที่เบ่งตัวนี้ <laughs> บอกเลยว่าขี้โกงมาก ทีศูนย์ครับแต่ว่าน่าจะทีศูนย์ได้ไม่นาน เฮ้ยเลือดเหลือนิดเดียวดูดไม่คุ้มเด้อ
เอาไม่เห็นเลือดเมื่อกี้
ดูดมันจะถ้ายิ่งเลือดน้อยจะยิ่งดูดได้น้อยครับ
แต่ดูด แต่แต่ดูดทางได้อยู่
อือหือเมจิกอีมาตายว่ะ โดนแชมป์เฉย
ครับ แอนเทม
ทำไมตั้งใจยิงผมจัง
อ้าวออกเลย
โอเค
แชมป์คือ
ภูมิไม่โหดใส่เขาอะภูมิ
ก็หมดแล้วพี่อ้าวนี่ก็ออก สามสามแล้ว
เหลือสามสามนะครับออกไปซะสองคนครับทีมละหนึ่ง ห้องมันหนักไงบอกแล้วว่าห้องมันหนักเขายิงไม่ตายอ่ะ พอเขายิงไม่ตายเขาตีไม่ตายปุ๊บเขาก็ไม่สู้นะครับ
ใช่ใช่ เออพี่โอผมไปซื้อประดับผสมใหม่มา
เออเอามาใส่แก้ขัด
ใช้แทนไอจีเลยกันแก้ขัด ออเก้าเก้า
อืมอืมใส่แก้ขัดได้
สเปรย์พืชสเปรย์พืช ให้ครับ โอ้พี่โอ้โห ลองไว้เลยนั่นเลย
โอ้โหไม่ได้ดงไม่ได้ดูดกับเขาบ้างวะ <laughs> ได้แต่อะไรก็ไม่รู้นะครับ
เพื่อตายห่าเลย
เกือบโดนเพื่อนรัด
ตามมาจ้า
โอ้ทองอีอีกแล้วเรียบร้อยกูว่าวไปดิบอกแล้วเอาตัวคุณเกณฑ์มาสร้างอาถรรพ์ สวยเพื่อนหวดมาดีเลยครับ อีสวนเล่นฉลาดจัด
อุ้ยทำไมทำทำอย่างเงี้ยโอ้โห โอ้โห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 
ผิวผิวใช้สเต็ปผิวหลบครับ ไม่งั้นโดนนะเมื่อกี้เนี่ย
โดน
โดนอีแล้วจ้า นั่นจะกิ้งมาโดนกูอีก
แม่นเขาเรียกแม่น
เขาตั้งใจยิงเราหลายรอบแล้วนะ โอเวอร์โหลด สังเกตดีๆนะครับ
อ้าวเฮ้ยทำไม
เนี่ยเห็นปะเห็นปะยิงอีกยิงแน่ๆเห็นไหมเห็นไหมเขาตั้งใจยิงเราหลายรอบแล้วนะไม่เป็นไรครับผมมันทำถูกแล้วนะเขาต้องตั้งใจยิงตัวทำสกอร์ครับ
ครับ
ไม่งั้นผมทำสกอร์ยาวๆไง
ได้เทมพลิกเกมแล้วครับ เฮ้ย เดินได้อย่างไร
เฮ้ย
ไรโอ้
อีมาโดนได้ไงก็ไม่รู้ครับช็อตเมื่อกี้นี้ เรียกว่าช็อตฟลุกนะเนี่ย
โอ้โหแปดพันมาตูนอย่างผมเลยครับ
โอเค
อุ้ยรีเฟรช
โอเค
รีเฟรช
รออยู่รออยู่ <laughs> W สวนโอเวอร์ครับเขายิงเรานะครับผมก็เลย W สวนไปเลย
เอื้อด้วย อ้าวมีก็เอื้อตายด้วยอ้าว
ตายดีครับคีมันหนักครับ
ไม่ใช่คีหนักครับคีเม
โอ้โหตั้งใจยิงเราชัดๆนี่
คีคี โอ้ย เลส
<laughs> ผมเขียมอ่ะ
รับเลสไหมครับ
โอ้โหมันมีดูดอีกอะ
อุ้ยจากน้อยจากน้อยจากน้อยแล้วว่า
กูอีสวนมึงได้นะภูมิกูบอกไว้ก่อน
รู้หนัก
อือ โอเวอร์โหลด แม่นกูจริงๆนะ
โอ้อะไรวะตัวเดียว
ชอบจริง เห็นไหมผมบอกแล้วเราทำตัวแบบหน้าไงหน้าให้เขาล็อกอะ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็โอเคนะผมว่าสกอร์เราโอเคมากเลยนะสิบแปดตายเก้าคือมันดีนะครับมันดีมากๆนะครับแต่ว่ามีคนออกไปไงผมว่าถ้าไม่มีคนออกเนี่ยน่าจะสกอร์น่าจะ run ไปมากกว่านี้นะครับแต่ว่าเขารู้แหละเขารู้แหละว่าเราเป็นตัวทำสกอร์ครับเขาเลยพยายามยิงเราเยอะมากๆนะครับคือเขาทำถูกแล้วแหละครับที่เขายิงทำที่เขายิงตัวทำสกอร์นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปอีเสาให้ดูกันครับว่ามัน โอเคนะครับผมตอนนี้ mana ก็ หมื่นสองพัน นะครับเราคีหนึ่งร้อยคี damage สองร้อยนะครับเดี๋ยวจะลองอีแก้วให้ดูว่ามันจะเข้าลึกขนาดไหนนะเดี๋ยวไปเก็บตีเสาด้วยเลยเดี๋ยวจะหาว่าแบบเอ้ยเก็บตีเสาดิมันไม่แรง ได้อีแก้วแรกด้วยเราอะเด่นๆเดี๋ยวจะตีให้ดูก่อนว่ามันว่ามันแก้วแรกมันคือเลขอะไรน่าจะ A นะโอเคครับ A ครับดู A ดีๆหนึ่ง สอง สาม สี่โอ้ my god สี่ทีมึง แล้วก็เหลาอีกประมาณสองสามชุดแตกครับ แตกครับ
โกง
แตกครับ
โกงเกิน โกงเกินครับ
ตี อี ไปสี่ทีคีทุกดอกครับตีครับตีโอเคครับเดี๋ยวลองดูกันอีกทีนึงเดี๋ยวลองดูกันอีกแก้วนึงว่ามันจะแรงเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวไปลองดูกันแต่ว่าแม่งแรงมากเลยเนี่ยคีแม่งทุกดอกบ้าไปแล้ว
ยก
โอเคนะครับผมตอนนี้มานาเราก็ได้หมื่นสองเต็มที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปลอง อีแก้วกันอีกทีนึงดูซิว่ามันจะได้ขนาดไหนนะสำหรับการ อีแก้วนะครับ ผมคิดว่าเมื่อกี้เนี่ยคือมันแรงแล้วนะมันแรงจัดแล้วนะเอ้าอะไรครับเนี่ย โอ้โหโดนปวดอีกแล้วกู ไม่เป็นไร
อีเจเองไปแล้วนะ
อีอี กูทำคลิปอยู่ก๊อปบีนะครับลูกแก้วบีดูนะเอ้ยมันล็อกไปทางคนน่ะโอ้โหมันล็อกไปทางคนทีนึงอะ
ล็อกตกว่ะ
ไม่เป็นไรหนึ่ง
ล็อกโอ้ย
สอง
โอ้โห
สามถ้ามีสี่กูว่าแตกจริงถ้าทีที่สี่ผมว่าแตกครับ ผมว่าแตกนะถ้าทีที่สี่เนี่ยคือแตกแน่ๆครับแต่ว่าเรามีไม่ถึงสี่ไงเมื่อกี้มันล็อกไปทางคนครับแตกครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเติมให้ให้ดูสดๆแล้วแล้ววิ่งไปอีเลยครับทีเดียวนะผมว่าแตกว่ะ นั่นน่ะเรียบร้อยครับสดปะล่ะสดจัดประดัดบอก โอเคครับเดี๋ยวรอดูกันนะทีสุดท้ายเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าแม่งจะอ่าแตกหรือเปล่านะครับ น่าแตกนะผมว่ามันแตกเว้ย ตั้มโอ้ยไม่แตก ไม่แตกครับผมหรือว่าเราไม่ได้ใส่อันนี้วะไม่เกี่ยววะเนี่ยเหลาแค่ไม่กี่ทีมันก็แตกกันนะเห็นปะ สี่ทีเนี่ยคือไม่ไม่แตกก็ใกล้แตกแล้วอะ อะไรแตกวะน่ะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยห้าวจังนี่เอา เอาแม่งเลยเอาแม่งเลยเอาแม่งเลย ไปเรายืนต่อนี่ก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวเราดูกันเสาใหญ่ว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปรอลุ้นเสาใหญ่กันนะครับผมว่า ผมว่าไม่ต่ำกว่าสองหลอดอะโลปกติมันจะอีแรงสุดๆเนี่ยครึ่งหลอดครับผมว่าไม่ต่ำกว่าสองหลอดจริงๆไม่ต่ำกว่าสองหลอดน่าจะได้นะครับโอเคเดี๋ยวไปรอลุ้นเสาใหญ่กันนะ อะไรเดี๋ยวก่อนผมผมตีตัวนี้ให้ดูก่อน
กันตุ๊ก
มาแถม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  กูแถมกูแถม โอเคโอเคเล่นไปเลยแล้วกันเล่นไปด้วยดูไปด้วยแล้วกันมาเดี๋ยวผมไปอีเสาใหญ่นะผมจะเก็บมานาไว้ผมจะไม่อีใครครับ เก็บมานาไว้อีเสาใหญ่อย่างเดียวครับอ้าวอ้าวอ้าวเขาไปดับยูหลอดว่ะทุกคน อ้าวกูตายแล้วเนี่ย เออ กูไม่ได้เติมมานาดีๆสักทีโดนยกแล้วเนี่ย
ใช้ลิงโดดใส่เราได้
สวย
สวย
ตัวลิงก็ตัวปลามัน
โตมาเติมมานา
เราให้มานานะเราไม่ได้ตีแล้วลดมานาเขานะ โอ้โห หมดบอ รออะไรอะแต่ว่ามานาเราเต็มพอดีนะครับโอเคเดี๋ยวรอเกิดปุ๊บแล้วผมจะวิ่งไปอีเสาเลยนะครับเราจะไม่ยุ่งกับคนเลยครับเราจะปล่อยคนไปเลยเขาจะทำอะไรกันก็เรื่องของเขาครับแต่เราจะไปอีเสาครับ เพราะว่าเรามาอารีวิวเสานะเราไม่ได้เป็นรีวิววอลทาวนะ คือผมมาอย่างเงี้ยผมโดนแน่ๆ แวะตีก่อน ไป
คน skill แรกอะ skill หนึ่ง
อีเสาอีเสาอีเสา จะแรงสักแค่ไหนครับสี่ที ไปแล้วจ้าดูนะดูดีๆนะ
เอาเลยพี่
ตั้ม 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 ตั้มโอ้โห
เอ้ยคนแรง
โอ้ my god เกือบสามหลอดครับทุกคนบ้าไปแล้ว หูมันแรงมากเลยนะเว้ย สำหรับโล่มันแรงมากๆครับสำหรับโล่แม่งโคตรแรงเลยนะแค่เนี้ยนะฮะโอเคครับผมเราก็อีเสาให้ดูกันไปแล้วคริทุกดอกครับไม่มีดอกไหนไม่คริเลยนะครับผมก็ถือว่าดีนะโอเคครับเราจบกับวอลเท้าก่อนนะครับงั้นเดี๋ยวเจอต้นตีนครับนะครับเพราะว่าตัวเราเป็นตัวเพ่งเล็งนะฮะโอเควันนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าของตัวมากๆเลยนะครับผมสำหรับคุณเคสนะครับขอบคุณคุณเคสมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับที่ไว้ใจให้เราเข้า ไอ ดี ระดับแบบโหดสัสๆขนาดนี้นะครับผมคือแบบมันเป็นราคาที่แพงมากแล้วเขาไว้ใจเราอ่ะคือผมขอขอบคุณจริงๆนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็เห็นไปแล้วนะสำหรับการเล่น พี วี พี โหด อีเสาโหดตีคนโหดสรุปคือมันโหดทุกอย่างอ่ะตัวเนี้ยคือทำมาแล้วแบบสุดครับเล่นอะไรก็ได้ครับผมเชื่อว่าก็เล่นห้องแดงได้นะแต่ผมจะเอาตัวเนี้ยไปทำทุกอย่างเลยที่พอจะทำได้นะเดี๋ยวจะทำห้องแดงห้องฟ้า อี เอ็กซ์ อะไรต่างๆเซตในตัวนะครับเดี๋ยวไปรอชมกันคลิปต่อๆไปนะครับก่อนก็ต้องบอกว่าโล่เนี่ยมันเป็นมันเขาเรียกว่ามันเป็นไอเทมที่มัน E อ่ะไม่เท่าดาบ อี เอ็กซ์ ครับแต่ตัวเนี้ยทำให้มันสามารถทำ damage ทัดเทียมดาบ อี เอ็กซ์ ได้ก็นั่นแหละครับให้มันรู้ไปว่ามันสุดขนาดไหนนะครับผมขอขอบคุณเจ้าของตัวอย่างคุณเคสมากๆเลยนะครับผมที่ให้เรายืม ไอ ดี มาทำคลิปในวันนี้นะครับขอบคุณจริงๆครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนใครที่สนใจจัดจ้างเวลจัดเซตทำของติดต่อได้ในแฟนเพจ Elfzone trinity star จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบายที่มึงโหดเกิน